เรื่องเล่าโดย อณัณฑา
บอกลาเลิกขาดบุหรี่ ทดแทนได้100%แนะนำสิ่งนี้ให้คนสำคัญของคุณ คลิกลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS.com กลิ่นไม่ติดเสื้อ ใช้ในห้องปิดได้ คนข้างกายไม่รำคาญ
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของลุงชม ลุงชมมีอายุได้ประมาณ60กว่าๆ ก่อนหน้านี้ ลุงชมมีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากอยู่คนหนึ่ง คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนวิทยาลัย หลังจากนั้นก็อยู่กินเป็นผัวเมียกันมากว่า40ปี มีลูกด้วยกัน4คน ลุงชมและภรรยาต่างก็เป็นคนแรกของกันและกัน เรียกได้ว่าพอเริ่มรู้จักความรักต่างก็ตกมาเป็นรักแรกรักเดียวของกันและกัน และอยู่ด้วยกันมาจนภรรยาของลุงชมอายุได้60พอดี ตอนที่ต้องจากลุงชมไปด้วยโรคมะเร็งร้าย ถามว่าคู่นี้อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันมากว่า40ปี มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างหรือเปล่า บอกได้เลยว่ามี และมีบ่อยมาก ลุงชมเป็นคนใจร้อน และบางทีก็มีลงไม้ลงมือกับภรรยา ขั้นร้ายแรงที่สุดก็คือ ลุงชมกระโดดเตะเมียทั้งตัว เล่นเอาเมียแกเขียวม่วงตรงสีข้างไปทั้งแถบ ที่มาของความอารมณ์ร้อนขี้โมโหของลุงชม ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่พ้นเรื่องหึงหวง อันที่จริงไม่ใช่แต่ลุงชมคนเดียวหรอก ที่เป็นโรคขี้หึง ภรรยาแกเองก็ใช่ย่อย รายนั้นหึงดะ หึงไปหมด หึงไม่เหลือแม้แต่ดาราในละครในหนัง หึงรุนแรงชนิดที่ว่า ลุงชมแทบอยากจะกัดลิ้นตาย หางตานี่อย่าได้เหลือบมองสาวไหนเชียว แต่อาการหึงหวงของภรรยาลุงชมจะมาในรูปแบบกัดจิกประชดประชัน และหลังจากนั้นก็จะงอนและร้องไห้ เสียใจคิดว่าลุงชมไม่รัก และหันไปสนใจหญิงอื่น ถึงแม้หญิงผู้นั้นจะเป็นดาราละครซึ่งอยู่ในทีวีก็ตาม บางทีที่ร้ายไปกว่านั้นคือ หึงไปยังลูกยังหลาน ลุงชมแค่เอ่ยปากชมหลานสาวของตัวเองว่า โตขึ้นมาแล้วหน้าตามันดูดี แค่นั้นแหละ ภรรยาลุงชมหน้าหงิกทันที เช่นเคย ตามมาด้วยคำพูดประชดประชันเสียดสีแบบไม่รู้จบ ซึ่งเรื่องนี้ลุงชมต้องประสบพบเจออยู่เสมอในชีวิต ตั้งแต่ที่ได้อยู่กินกับภรรยามา ขนาดว่าอายุอานามของแต่ละคน ก็ปาเข้าไปเลข5เลข6แล้ว ภรรยาของลุงชมก็ยังไม่เลิกนิสัยหึงหวงเกินเหตุ อันนี้เข้าใจได้ เพราะภรรยาของลุงชมรักสามีมากถึงมากที่สุด เข้าตำรา เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร แล้วทำไมอะไรกันนักหนาที่ทำให้ภรรยาของลุงชมหึงนักหึงหนาคำตอบง่ายๆก็คือ ตัวลุงชมเองถึงแกจะไม่เคยนอกกายแอบเมียไปกุ๊กกิ๊กกับใคร ตั้งแต่อยู่กินกันมา แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยนอกใจ แอบปันหัวใจให้กับสาวคนอื่น โดยปกติวิสัยแล้วลุงชมแกเป็นคนเจ้าชู้เงียบ แอบส่องแอบสนใจสาวคนนั้นคนนี้อยู่เสมอ บางทีแอบชอบมากถึงขนาดเก็บเอาไปฝันเป็นฝันที่เรียกกันว่าฝันเปียกเสียด้วย ตื่นเช้ามาก็ภรรยาของแกนั่นแหละที่ไปเจอคราบติดเปรอะกางเกงนอนคาตา พอคาดคั้นไปคาดคั้นมาก็พบกับคำตอบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝันว่าได้มีอะไรกับสาวข้างบ้านซึ่งเป็นสาวที่ลุงชมแอบชอบอยู่ ได้เพียงแต่แอบชอบทำอะไรนอกจากนั้นไม่ได้เพราะลุงชมเองมีภรรยาส่วนสาวข้างบ้านนั้นก็ดันมีผัวคาอยู่ และไม่ว่าจะกี่หนกี่ครั้งที่ลุงชมมีอาการแอบชอบ หรือหลงไหลได้ปลื้มกับสาวคนไหน ก็เป็นทุกครั้งเช่นกันที่ภรรยาของลุงจับได้ และนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมภรรยาของลุงจึงมีอาการงอนร้องไห้น้อยเนื้อต่ำใจมาตลอดระยะเวลา 40 ปีเต็ม ส่วนลุงชมนั้นก็ไม่ใช่ย่อยในเรื่องความหึงหวง หึงชนิดที่ว่าภรรยาจะออกไปไหนมาไหนทีต้องกำหนดเวลากลับบ้านให้กันเลยทีเดียว ถ้ากลับบ้านผิดเวลาเกินที่กำหนดไว้ มีเรื่องถึงขั้นลงไม้ลงมือทุกครั้งไป ภรรยาของลุงชมเองแกไม่ได้ทะเลถลายไปไหนหรอกด้วยความที่รักลุงชมมากแกไม่เคยคิดนอกใจ มีแต่ลุงชมนั่นแหละที่คิดมากไปทุกครั้งทุกเวลาที่ภรรยากลับบ้านไม่ตรงเวลา และลงเอยด้วยการตบตีเมียทุกครั้งแต่ถึงจะอย่างไรก็ตามสองคนนี้ก็อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันมาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตภรรยาแก ในช่วงที่ภรรยาลุงชมเริ่มมีอาการทรุดหนักจากโรคร้ายพวกลูกๆและญาติๆต่างเริ่มเป็นห่วงอาการทางใจของลุงชมต่างคิดกันไปในทิศทางเดียวกันว่า ทั้งสองใช้ชีวิตแบบไม่เคยต้องพรากจากกันเลยตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีแต่คราวนี้ดูอาการของภรรยาแกแล้วน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน ทุกคนต่างเริ่มสงสารและเห็นใจลุงชม ว่าหลังจากนี้ไป แกจะใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังคนเดียวได้อย่างไรกัน แต่แล้วทุกอย่างกลับผิดคาด ในช่วงที่ภรรยาของลุงชมอาการหนัก ต้องนอนโรงพยาบาล สรุปว่าลุงชมไม่ค่อยไปเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาลเลย ถ้าจะไปก็แค่เดินเข้าไปภายในห้อง แล้วก็เดินออก ไม่มีว่าจะเข้าไปกอดไปหอม หรือเข้าไปพูดจาอะไร เพื่อให้กำลังใจภรรยาของตัวเองเลย เรื่องนี้ลูกๆต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ และรู้สึกสงสารแม่ เพราะทุกคนรู้ว่า ภรรยาลุงชมรักสามีมาก และกำลังใจเดียวในตอนนั้น ที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจจากลุงชมสามี แต่เธอก็ทำได้ แค่นอนมองดูลุงชมเดินเข้ามาในห้อง อยู่ไม่ถึง5 นาที แล้วก็เดินออกไป ไม่มีแม้แต่คำทักทายถามไถ่ ซึ่งตอนนั้นทุกคนต่างเริ่มฉงนสงสัย ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมลุงชมถึงได้ดูเย็นชากับภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากได้ถึงขนาดนี้ จนในที่สุดก็ถึงวันที่ภรรยาลุงชมจากโลกนี้ไป ศพของแม่ถูกนำไปตั้งไว้ที่บ้านของลูกชายคนเล็กของลุงชม ซึ่งมีบ้านห่างไปจากบ้านของลุงชมไกลพอสมควร ในคืนแรกๆ ลุงชมก็มาไหว้ศพตามปกติ จนถึงวันที่พวกญาติพี่น้องมาจากต่างจังหวัดเพื่อไหว้ศพ มารวมตัวกันอยู่ที่บ้านของลูกชายคนเล็ก รวมถึงพี่น้องทุกคนด้วย ในคืนนั้นนั่นเอง ที่ลุงชมทำให้ทุกคนในงาน ต้องตีสีหน้าเหรอรา ใบหน้าเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เพราะลุงชมแกควงคู่มากับผู้หญิงคนใหม่ อายุน้อยกว่าภรรยาที่เสียไปประมาณ10 ปี ในคืนนั้น ลุงชมควงภรรยาใหม่มากราบศพภรรยาเก่า ถึงแกไม่ได้แนะนำให้ญาติพี่น้อง และลูกๆได้รู้จักว่าเธอคนนั้นเป็นใคร แต่ทุกคนก็รับรู้ได้ ด้วยสัญชาตญาณว่าอะไรเป็นอะไร ลูกชายของลุงชมทั้ง3คนโกรธจนควันออกหู ทุกคนประกาศว่า จะตัดสัมพันธ์ความเป็นพ่อลูกกับลุงชมในคืนนั้นทันที พ่อมาทำแบบนี้กับแม่ รับไม่ได้จริงๆ ทุกคนต่างพูดกันว่า ถ้าคิดจะเอาเมียใหม่มาออกงาน ก็ไม่ควรจะเป็นงานศพของแม่ และอย่างน้อยก็น่าจะรอให้ศพของแม่ได้เผาไปเสียก่อน จะมีเมียใหม่สักกี่คน ก็ไม่มีใครว่าอะไร ลูกชายของลุงชมพูดไป ก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ น้อยใจแทนแม่ที่เสียไป เพราะลูกทุกคนต่างเป็นห่วงว่า แม่จะจากไปอย่างสงบได้อย่างไรกัน หากสามีที่เธอรักมากที่สุดทำกับเธอเช่นนี้ เหตุการณ์เริ่มบานปลาย ลูกๆดูเหมือนจะไม่ยอม แต่ทางญาติพี่น้องและพี่สาวคนโต กลับมองเห็นอีกด้านหนึ่ง และต่างก็พยายามชี้นำให้ลูกชายลุงชมเห็นว่า ตอนนี้ลุงชมแกเหลือตัวคนเดียว อาศัยอยู่ห่างจากพวกลูกๆหลายกิโล กว่าจะขับรถไปหาแกได้ ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง และปกติแล้ว ก็ไม่มีลูกคนไหนที่จะคอยดูแลแกได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว หากตอนนี้มีภรรยาใหม่มาคอยดูแล ก็ถือเสียว่าเป็นเรื่องดีสำหรับทุกฝ่าย อย่างน้อยก็ให้คิดเสียว่า มีคนมาอยู่ดูแลปรนนิบัติพ่อของเรา ในตอนที่ท่านไม่เหลือใคร เหตุผลของพวกญาติญาติทำให้ลูกชายลุงชมใจเย็นขึ้น และเริ่มคล้อยตาม จนในที่สุดก็พยายามเปิดใจรับภรรยาใหม่ของพ่อ เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของบ้าน และก็ปล่อยให้ทั้งสอง ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน โดยที่ไม่มีใครคัดค้านแต่อย่างใด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ทุกคนก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่ลุงชมเลือกแล้ว